ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ยเลี่ยงภารกิจเพื่อใยตัวตลกจิตแตกนั่นนี่มันเป็นคำพูดของคนใส่กระโถนครอบหัวอยู่ใช่ไหม
เราจะไม่ทิ้งพวกเดียวกัน
หวังว่าฮาร์ลี่คงยังจะไม่ตายหรอกนะ
อย่าเล่นนอกรอบผู้พัน พวกนี้มันอันตราย ทีมสองพร้อมไปได้
มัวทำอะไรกันอยู่นะ
ยิงใน3 2
ทำอะไรกันอยู่เหรอ ฮะ
เธอเรามาช่วยเธอ
พวกนายมาช่วยฉันเหรอ
วางแผนมาดีด้วยนะสิบอกให้
ฉันกลับเข้าไปพวกนายก็ยังทำกันได้นะ
เขาพูดกวนโอ้ยไปอย่างนั้นล่ะ
ขอโทษด้วย ฉันฮาร์เลควิน
บัตสปรอต
รู้เงื่อนไขใช่ไหม ทำภารกิจให้สำเร็จ ลดโทษ10 ปี ขัดคำสั่งฉันไม่ว่าจะเป็นแบบไหน ฉันจะกดระเบิดที่ใต้ฐานกะโหลกของนาย
นี่คือทีมพลีชีพผู้โด่งดัง
มีคำถามไหม
นี่คือมือ
ใช่ นั่นมือนาย เก่งมาก
พวกเราตายกันแน่เลย มันก็น่าตายอยู่นะโอ้ยกูละเซ็งโคตร
เงื่อนไขทำภารกิจพลาดแกตาย
ถ้ารู้ว่าแกให้ข่าวปลอมแกก็ตายเหมือนกันฮะ
ถ้าฉันจับได้ว่าแกแต่งรถซิ่งแล้วก็ แกตาย
ฮะไม่
และถ้าแกไอไม่ปิดปาก
ฮาร์รี่ ถ้าไอไม่ปิดปากเราจะถือว่านายเป็นโควิด -19
มีแผนว่ายังไงฉันต้องรับรู้ด้วยเหรอนายเป็นหัวหน้าต้องตัดสินใจสิงั้นฉันก็ตัดสินใจให้แกอมกล้วยลูกใหญ่ๆซะแล้วถ้าหาดนี้มีแต่กล้วยหอมแล้วมันจะมีคนให้ฉันอมกล้วยทั้งหาดจริงเหรอฮะฉันจะบอกว่าฉันไม่มีปัญหาอะไรเลย
แล้วทำไมถึงมีคนนอนโชว์กล้วยเต็มหาดเลยล่ะ
แล้วใครจะไปรู้ว่าผู้ชายมันทำเพื่ออะไรกัน
ฆ่าตัวตายชัดๆ
งานถนัดของเรา
ไม่ต้องห่วงนะฉันจะช่วยเธอออกไปเอง
ฉันน่ะสิที่จะช่วยคุณออกไปนะ
โอ้คุณพระเรื่องนี้เรามีไคจูด้วยเหรอฮะ
ฉันชอบฝนจังเลย เหมือนเทวดาแตกใส่ตัวเราแน่